คลิปนี้นะครับจะมารีวิวลำโพงตัวรุ่น Soundcore Glow Mini นะครับ Glow ซึ่งแปลว่าเรืองแสงนั่นเองนะครับ กับลำโพงเรืองแสงขนาดไซส์เล็กของตัว Soundcore นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลำโพงตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตัว packaging ก็จะมีประมาณนี้ครับ อันเล็กๆนะครับ ก็ใหญ่กว่าลำโพงนิดหน่อยนะครับ ในตัวสเปคของตัวลำโพงนั้นก็จะมีบอกรายละเอียดไว้ที่กล่องเลยนะครับ หลักๆคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ที่กล่องจะมีระบุว่ารองรับการเชื่อมต่อได้ถึง หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ให้เสียง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ รองรับระบบ Party Cat นะครับ กันน้ำระดับ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ รองรับการใช้งานสูงสุดถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นลำโพงขนาดเล็กนะครับ คือตัวลำโพงครับเป็นลำโพงขนาด driver แปด วัตต์นะครับ หนึ่ง ดอกนะครับ โดยตัวลำโพงนั้นก็จะให้เสียงด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราวางตรงนี้นะครับ เสียงก็จะขึ้นจากด้านบน ก็เลยทำให้แนวเสียงจะพุ่งจากด้านนี้เป็นหลักนะครับ แต่ว่าให้เสียงกว้างๆหน่อยนะครับ เลยเรียกว่าลำโพง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ แล้วก็มี passive ด้านล่างตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ คือด้านนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็เป็น passive นะครับ เห็นว่าเนี่ยครับ ช่วยเสริมเรื่องของกำลังเบสนะครับ แต่ตัวนี้อาจจะเป็นลำโพงขนาดเล็กนะครับ เรื่องเบสนั้นก็จะให้ได้พอรับรู้บ้างเล็กน้อยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเนื้อยาง สามตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่ามีความแข็งแรงในการวางได้ดีนะครับ นิ่งดีนะครับ เป็นยางนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ นี่ก็เป็นพลาสติกใสนะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ด้านในนะครับ มาพร้อมกับ strap หูหิ้วนะครับ ตรงนี้เป็นเนื้อผ้า ก็ดูมีความแข็งแรงนะครับ มีโลโก้คำว่า Soundcore ชัดเจนนะครับ ตัวเนื้อ Soundcore นั้นจะเป็นผิวยางนะครับ ติดที่ผิวของผ้า strap นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จนะครับสำหรับชาร์จแบตนะครับ เป็นมียางปิดกันน้ำนะครับ เพราะตัวนี้รองรับระดับการกันน้ำระดับ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ ตัวนี้ครับก็ชาร์จแบตผ่าน ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับในการชาร์จ ก็เป็นการชาร์จรุ่นใหม่นะครับ ตรงข้อความลูกยางตรงนี้ก็จะมีคำว่า Glow Mini นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม power อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มไฟนะครับ ลดเสียง เพิ่มเสียง ปุ่ม pairing นะครับ ปุ่มบลูทูธนะครับ ตัวนี้เป็นตำแหน่งแสดงสถานะของไฟนะครับ ในตัวลำโพงเนี่ยผมจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะก่อนนะครับ ก็คือสามารถกดที่ตัว power นะครับ ค้าง สอง วินาทีนะครับ อ่ะนี่ลำโพงก็เปิดติดขึ้นมานะครับ ผมเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับอ่ะอันนี้คือเชื่อมต่อไว้เรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ กดหนึ่งทีนะครับ ไฟติดขึ้นมา อาจจะเป็นไฟโหมดที่หนึ่งนะครับ กดอีกทีที่เป็นโหมดที่สองนะครับ กดอีกทีเป็นโหมดที่สาม กดอีกหนึ่งครั้งเป็นโหมดที่สี่นะครับ กดอีกครั้งเป็นโหมดที่ห้า กดอีกหนึ่งครั้งเป็นโหมดที่หกโหมดที่หกนี้ไฟจะค้างนะครับ เห็นไหมไฟจะเป็นแสงคงที่นะครับ จะไม่วิบวับนะครับ กดค้างก็จะเป็นโหมดปิดนะครับ กรณีที่เราต้องการที่จะตั้งค่าไฟไว้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ สมมุติผมกดไว้ที่โหมดที่สาม สี่นะครับ สมมติผมกดโหมดที่สี่นะครับ กรณีที่เราต้องการปิดไฟเลยครับ สามารถที่จะกดค้างสองวินาทีได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดข้ามโหมดนะครับ กดค้างสองวิ ไฟจะดับทันที แล้วเมื่อเรา กดเปิดนะครับ ค้างสองวินาทีนะครับ ไฟก็จะขึ้นมาเป็นโหมดที่เราตั้งค่าไว้ทีแรกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไฟจะขึ้นมาเป็นโหมดที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ก็สามารถที่จะกดเลื่อนไปเรื่อยๆได้นะครับ มันก็จะเป็นโหมดปิดไฟนะครับ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ตรง ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อของโหมดของการ pairing ระบบ Party Cat ของตัวลำโพง Soundcore นะครับ หนึ่งร้อย ตัวนั่นเองนะครับ เมื่อเรากดนะครับ ตัวสัญญาณสีฟ้าตรงนี้บลูทูธก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ผมกดให้ดูนะครับ นะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ อันนี้เป็นการปล่อยสัญญาณ pairing นะครับ เพื่อเชื่อมต่อ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็กดแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เมื่อเราเลิกเชื่อมต่อก็แค่กดตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ ไฟจะกลับเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ครับกรณีที่เราต้องการเชื่อมต่อเป็น ที ดับเบิลยู เอส สอง ตัวเป็น สเตอริโอนะครับ ให้เราทำการกดตัวบลูทูธนะครับ ค้าง สอง วินาทีนะครับ ตัวสีสัญญาณบลูทูธตรงนี้นะครับ จากสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีขาวนะครับ กดให้ดูนะครับ ครับจะกลายเป็นสีขาวนะครับ เป็นการกระพริบเห็นไหมครับ เพื่อ เชื่อมต่อสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็แค่เปิดเครื่องเท่านั้นนะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อกันอัตโนมัตินะครับ ก็ยกเลิกการเชื่อมต่อก็กดค้าง สอง วินาทีนะครับ นะครับ กลับเป็นบลูทูธเหมือนเดิมแล้วนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วเราต้องการปล่อยสัญญาณบลูทูธนะครับ เพื่อเชื่อมต่อนะครับ ก็กดหนึ่งทีนะครับ อ่ามันจะปล่อยสัญญาณบลูทูธนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ ของแอป Soundcore ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมอขนาดของแบตเตอรี่นั้น ความจุอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็เรียกว่าเป็นแบตที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ รองรับการใช้งานถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตามสเปคนะครับ แต่ว่าจากการที่ผมอลองใช้งานจริงๆแล้วนะครับ ในระดับเสียงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็สามารถที่จะ ใช้งานได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ก็เรียกว่าเพียงพอนะครับ ต่อการที่จะ ฟังเพลงนะครับ และอีกอย่างลำโพงตัวนี้ก็เป็นลำโพงที่ไม่เหมาะกับการเปิดเพลงเสียงดังมากนักนะครับ เสียงประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าเกินจากนี้ไปสัก หกสิบเจ็ดสิบ ผมว่าในตัวของเส้นเสียงมันนั้นอาจจะ อาจจะมีความรู้สึกว่าแตกผ้านะครับ อาจจะมีรู้สึกว่าเสียงแบบไม่ค่อยชวนฟังเท่าไหร่ ด้วยขนาดของลำโพงนะครับ เป็นลำโพงขนาดเล็กนะครับ ขนาด แปด วัตต์นะครับ เนี่ยครับ ตัวลำโพงก็วิ่งเสียงออกมาจากด้านบนนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับ ตัวหน้าลำโพงตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตัวลำโพงนั้นก็มีน้ำหนัก เบานะครับ ไม่หนักมากนะครับ น้ำหนักแค่เพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ก็พกพาง่ายพอดีมือ นะครับ คล้องได้กับกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ย สามารถที่จะ ใส่แล้ว ติดตัวไม่เกะกะมากนักนะครับ มีไฟด้วยนะครับ สามารถสร้างบรรยากาศได้ด้วยนะครับ เราเอาไปวางอย่างเช่นหลายๆตัวนะครับ รอบสระน้ำหรือแนวทางเดินนะครับ แล้วก็เปิดเพลง คอคออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่า เป็นกิมมิคที่ดีเหมือนกันนะครับ อ่า อีกอย่างนะครับในตัวลำโพงนี้ถ้าเราสังเกตนะครับ โดยรอบเราจะไม่เห็นว่าไม่มีไม่มีปุ่มเพลย์นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่มีปุ่มเพลย์นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าเวลาเราเล่นเพลงหยุดเพลงทำยังไงนะครับ ตัวนี้ครับให้เรากดที่ตัว power นะครับ ก็คือเวลาเรากด ดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนเพลงนะครับ ถ้าเรากด ดับเบิลคลิกสามครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเล่นเพลงย้อนหลังกลับไปนะครับ แล้วเรากดหนึ่งครั้งนั้นก็จะเป็นการหยุดเพลงนะครับ ส่วนในเรื่องของการปิด เครื่องนั้นก็กดค้างสองวินาทีนะครับ ก็คือหลักการใช้ของตัวลำโพงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อแอปให้ดูนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ต่อดูนะครับว่าให้ดูเพื่อนๆนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมจะเห็นไหมครับ จะเลือกไปที่ Glow Mini นะครับ เห็นไหม Connect แล้วนะครับ อ่า ให้ดูนะครับว่ามันโหมดมีอะไรมั่งนะครับ ในโหมดเห็นเราจะเห็นว่า หน้าแอปมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะมีรูปลำโพงนะครับ ตรงนี้จะสามารถที่จะปรับเสียงได้นะครับเนี่ยครับ ปรับเสียงขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดเล่นเพลงได้นะครับ ตัวนี้จะมีปุ่ม Bass Up ด้วยนะครับ ตามสไตล์ Soundcore นะครับ ก็จะมีปุ่ม สามารถกดเลือกในแอปได้นะครับ ถ้าเป็นลำโพง Soundcore รุ่นใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีปุ่ม Bass Up ที่ตัวลำโพงเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Equalizer นั้นก็สามารถที่จะปรับในเรื่องของการเล่นโหมดหลักๆได้นะครับ สี่โหมดนะครับ ก็เป็น Soundcore Mode Voice Mode แหลมโหมดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่เราเลือกนะครับ หลักๆผมก็จะใช้โหมด Soundcore Signature นะครับ ซึ่งเป็นโหมดหลักของตัว Soundcore นั่นเองนะครับ และอย่างที่จะสามารถที่จะไป Custom อี คิว เพิ่มเติมได้นะครับ ก็มีหลายย่านอยู่เหมือนกันครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ย่านความถี่เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็นิยมที่จะฟังโหมดหลักๆมากกว่านะครับ และยังสามารถที่จะกดโหมด Party Cat ได้นะครับ ที่ ตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี นะครับเลือกการกดอุปกรณ์ได้เลย แล้วก็ยังสามารถที่จะไปตั้งค่าไฟได้ในแอปนะครับ ก็จะมีด้วยกันให้เลือก หก โหมดนะเห็นไหมครับ จะเป็นโหมดแคมป์ไฟ โหมด Noon Night โหมดโรแมนติก โหมดสปริง โหมด Euphoric Dance โหมด Ambient อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน หก โหมดนะครับ สามารถที่จะปรับในเรื่องของไฟได้ด้วยนะครับ ตรงนี้มีค่าของไฟนะครับ เปิดปิดไฟได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ และยังสามารถที่จะรองรับในเรื่องของการ custom effect ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีเอ่อเรื่องของการบอกค่าแบตเตอรี่ด้วยนะครับ มุมนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นการ ตั้งค่านะครับ ของตัวลำโพงนะครับ ในเรื่องของซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับ เดี๋ยวรอไป ฟังแนวเสียงของลำโพงตัวนี้ดูครับว่า ตัวลำโพง soundcore Glow Mini นะครับ กับลำโพงเรืองแสงขนาดเล็กนะครับ มีความน่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังแนวเสียงของลำโพงตัวนี้กัน ดูนะครับ
I could be the one you talk to when you're feeling down. I could be the one you run to when the moon hits the ground. I can say what I'm feeling, but the words just don't come out. If you ever feel lonely, girl, just know I'll come around. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that little look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming is giving you my paradise. So pick up the pieces, pick up the pieces, pick up the pieces. So pick up the pieces, pick up the pieces. Baby, I'ma be there through the rough parts of it all. Holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you lean on, with you by my side. Baby, when we fall, together we'll rise. 'Cause I've traveled so far just to get to where you are. And I know that you're broken, but that makes you who you are. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. I know what you're feeling, I see that little look in your eyes. So pick up the pieces and show me you mean it tonight. 'Cause what I've been dreaming Is giving you my paradise. So pick up the pieces, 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 pick up the pieces. Show me you mean it tonight.